ชมบทบาทจากพระเอกทองหยอดกันต่อครับ
เจ้าไพศาล ขอ ทาน แสทรมาน อดทน ไม่มีใครให้ ยืนใจขงน ต้องมายืนบน หญิงหญิง ไปขอคนโน้น ขอคนนี้ หวังให้เขามี เมตตา ไปขอคุณนาย ขอคุณนะ เขาก็ ทำได้ จริงๆโอ้ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะจ๊ะ อันแรก ถ้าได้ครบกระป๋องก็จะกลับบ้าน สมัยนี้ คุณนายเขาไม่ เห็นใจ คนจน บางก็หัน หน้าบน ดูบางคน ก็ยิง เห็นบางคน ไพศาลมอง เขาใส่ เพชรทองเป็นปรัง ทำไม ควักเศษสตางค์ โยนมาฝากสักกริ่ง บางคนก็รวย เรือเกิน ให้กู้เงิน นอกระบบ ถ้าส่งต้น ไม่ครบ เขาพาตก นอนกลิ้ง เขากินทั้งดอกเอาทั้งกำไร ไม่ยอมให้ใคร พึ่งพิง
เขาจะรู้หรือไม่หญิงชราที่นอนขวางทางอยู่ คือแม่นวลของเขานะครับ ติดตามรับชมการแสดงกันต่อณเรื่องสงสัย
เอ๊ะใครมานอ อยู่เป็นศพ หรือนอนสลบ นิ่งแน่ จึงเข้าไปดู ให้รู้แท้ เขาเป็นคนแก่ผู้หญิง ค่อยๆคลำแล้วคลำอีกไพศาลจึงคิดรากดู ป้าครับ ป้า ป้า
และแล้ว เขาก็จำได้ครับ
แม่ แม่ แม่นวล นี่ใครมาทำแม่กู มารกอยู่ นอนกลิ้ง แม่นวลจ๋า ใครทำแม่ ใครว่า มันแย่ จริงๆแม่จ๋า แม่แม่นวล
สำหรับทางด้านแม่นวล
แม่ แม่แม่
รู้สึกตัวถึงกับตกใจครับ
แม่จ๋า แม่ใครสอนเองนะ
คิดว่าเป็นพวกพ้องของฟ้าขนอง
แม่ แม่ใครสอนเอง
นึกไม่ถึงว่าจะเป็นไพรสนลูกชายที่ออกมาพบ
จ๋า แม่
กลัวแล้ว
แม่จ๋า
ฉันกลัวแล้วจริงๆฉันไม่เอาแหวนแล้วคืนไป
แม่จ๋า
ฉันไม่ต้องการแล้ว
ไพศาลเองจ้ะแม่แม่ ไพศาลเอง
ไม่สน ช่วยแม่ด้วย
แม่ มันเกิดอะไรขึ้น แม่ ไพศาลบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้แม่อยู่บ้าน เดี๋ยวไพศาลจะออกมาขอทานเอง ทำไมแม่ไม่เชื่อ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับหน้าแม่ หมายความว่าอย่างไรจ๊ะแม่ มันเกิดอะไรขึ้น
พอไพศาลออกจากบ้าน แม่เป็นห่วงไพศาล กลัวว่าลูกกลับมาแล้วลูกจะหิว แม่เลยจะหุงข้าวหาข้าวให้ลูก แต่แม่ไปเปิดไม่เห็นข้าวสารไม่มี แม่เป็นห่วงไพศาล แม่ก็เลยฉีก ตัดสินใจออกไปขอทาน หวังว่าได้เงินจะซื้อข้าวสาร ซื้อกับข้าว มาทำให้ลูก แต่ระหว่างทาง แม่มาเจอกับ มหีศรีอุสา นางมีใจเมตตา มอบธรรมลงให้กับแม่ แต่ผลสุดท้าย ก็มีราชบุตรอีกพระองค์หนึ่ง จะมาเอาแหวนที่แม่คืนแม่ไม่ให้ เขาโกรธ เขาบอกว่าสกุลขอทานอย่างเราไม่คู่ควรกับธรรมรงค์นะ จะยื้อแย่ง แย่งแหวนของแม่แม่ไม่ยอมให้ ผลสุดท้าย มันใช้ขวานของมัน ตีหน้าแม่
แม่ แม่จ๋า แล้วไอ้คนที่มันสื่อสารของมัน มันชื่อว่าอะไรจ๊ะ
มันชื่อว่า ฟ้าขนองลูก ไพศาล
แม่
ไม่เป็นไรแล้วลูก กลับบ้านนะลูกนะ แม่ไม่เป็นอะไรมาก
แม่อยู่ที่นี่
กลับบ้าน
แม่ไม่ต้องห่วงไพศาล
ไพศาลจะไปไหนลูก
ไพศาลจะไม่ฆ่ามัน
ด้วยความ แล้วหันกลับมาหาผู้เป็นแม่
แม่เจ็บมากไหม แม่ ไพศาลไม่ดีเองแม่ แม่ตีไพศาลเลยแม่ แม่ตีไพศาลสิ
ไม่
ไพศาลทำให้แม่ต้องเจ็บตัว ไพศาลมันเป็นลูกที่ดี
ไพศาล ไม่เป็นไร แม่ทนได้ แต่แม่ขอนะลูก ไพศาลอย่าใจร้อนอย่าวู่วาม เป็นไม้ซี่จะในงานไม้สูง มันเป็นไปไม่ได้
ทำไม
จะเป็นแมลงเม่าบินไปเข้ากองไฟนะลูก
มันทำกับแม่แบบนี้ ไพศาลคงจะอยู่ไม่ได้
ไพศาล รักแม่เชื่อแม่นะลูก กลับบ้านนะลูกนะ เราอยู่กันตามประสาแม่แม่ลูกๆถึงแม้แม่จะเป็นขอทาน แต่แม่ก็มีความสุขที่มีลูกอยู่ใกล้ อย่าให้แม่ต้องสูญเสียอะไรไปมากกว่านี้เลย สัญญาแม่นะลูกไพศาลไพศาลจะไม่แค้น จะไม่ฆ่าใคร ไพศาลต้องเป็นไพศาลของแม่คนเดิมกลับบ้านนะลูก อย่าให้แม่ทนไว้นะลูก
แม่ แม่ มันเป็นเพราะไพศาลทำให้แม่ต้องเจ็บจริงๆเพราะฉะนั้น ไพศาลจะกลับบ้าน แล้วก็จะเก็บความแค้นเอาไว้ในใจ จะไม่พูดถึงบุคคลที่มันชื่อว่าฟ้าคะนองอีก
จะลูก
ได้รับแล้วต้องยับยั้งการเดินทาง
แม่จ๋าแม่จ๋า ใครสน จะพา แม่กลับ เก็บความแค้น และแม่ ครับ วันหน้า จะกลับ มาลุน
กอดคือโง่ โมโห คือโทษให้ลูกจงโปรดจำไว้ จำคำแม่สอน ลูก อย่าทำหัวใจ เครื่องคน
ให้สนขอเก็บ ความแค้น เพื่อตอบแทน พระคุณ
กลับบ้านนะลูกนะ เดี๋ยวคุณทำเป็นสาร